นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยนจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับการแก้ปัญหานะครับรถ HONDA SCOOPY i นะครับรุ่นไฟเลี้ยวในบังลมนะครับ นะนี่ก็คือภาพนะครับหลังจากที่เราทำการตัดต่อนะครับและเก็บสายไฟนะครับ นะจากที่หนูมันแทะ นะครับ อันนี้คือพลาสติกชุดสีร่องรอยที่หนูแทะนะครับที่หนูมันแทะ นะครับ หลังจากเราทำเราทำการเก็บสายไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ยังมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะครับ อ่าเปิดสวิตช์กุญแจครับ เปิดสวิตช์กุญแจครับ อ่านะครับ อ่าไฟ เอฟ ไอ ติดแล้วก็ดับนะครับอ่าทีนี้ผมจะเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟเลี้ยวพี่ปุ้ยเปิดไฟเลี้ยวข้างซ้าย
ซ้าย
อ่าไฟเลี้ยวหน้าซ้ายติดนะครับ ไฟเลี้ยวหลังซ้ายติดนะครับแต่ไม่กระพริบ อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ไฟเลี้ยวหลังขวาติดนะครับไม่กระพริบ ไฟเลี้ยวหน้าขวาไม่ติดนะครับอ่าถอดหลอดมาดูครับ
เออ นี่คือหลอด
อ่านะครับนี่พอเราถอดหลอดมานะครับหลอดดำเลยนะครับอ่าดึงหลอดที่ติดรถออกไปครับ แล้วเราก็เอาหลอดใหม่ใส่นะครับ อ่านะครับหลอดไฟเลี้ยวหน้าขวาขาด แต่ตอนนี้เปลี่ยนหลอดไปแล้วนะครับไฟเลี้ยวก็ยังไม่กระพริบ คือติดค้างเฉยๆนะครับไฟเลี้ยวไม่กระพริบนะครับสาเหตุส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากตัวนี้นะครับ นะ ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเรียกให้ถูกต้องจริงๆนะครับเขาเรียกตัว flasher นะครับ flasher แต่เรามักจะเรียกกันว่ารีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ นะอันเนี้ยเป็นตัวรีเลย์หรือตัว flasher เดิมติดรถนะครับอาจจะเป็นของเดนโซ อ่าเป็นของเดนโซ แล้วท่านสังเกตนะครับว่าของแท้ติดรถเนี่ยนะครับเขาจะมียางนะครับกันน้ำกันฝุ่นมาให้ นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเอาตัว flasher หรือรีเลย์ตัวใหม่ใส่ อันนี้เป็นของเทียมนะครับยี่ห้อมิซูบ้า นะครับ ลักษณะของขาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ นะตำแหน่งขาไม่เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะใส่ไม่สนิทนะครับนะดูนะครับ อ่าของเทียมราคาตัวละหลักสิบบาทนะครับ ของแท้ตัวละหลักร้อยนะครับ
มันจะไม่สุดมันติด
เนี่ยนะครับสวมแล้วจะไม่สุดนะครับเพราะว่าลักษณะขาเนี่ยหรือขั้วเสียบที่ตัว flasher หรือตัวรีเลย์เนี่ยจะไม่เหมือนกัน ตอนนี้ใส่รีเลย์หรือตัว flasher ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับผมจะเปิดไฟเลี้ยวใหม่
กับพริก
อ่านะครับ ไฟเลี้ยว ขวาติดนะครับกระพริบนะฮะหน้าขวากระพริบ หลังขวาท่านเห็นนะครับกระพริบ อ่าเลี้ยวซ้ายครับ อ่าหน้าซ้ายกระพริบ หลังซ้ายกระพริบนะครับแล้วของเก่านะครับไฟเบรกนะครับติดแต่เบรกหลังนะครับอ่าบีบเบรกหลังติดบีบเบรกหน้า อ่าไฟเบรกติดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสตาร์ทเครื่องครับเพื่อดูไฟท้ายหรือไฟหรี่ นะนี่นะไฟท้ายหรือไฟหรี่ก็ติดครบแล้วนะครับ อ่าเบรกหน้าติด เบรกหลัง ติด นะครับ นั้นสรุปนะครับในรถคันนี้นะครับอ่าดับเครื่องครับ ในรถคันนี้นะครับครั้งแรกที่สัญญาณไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับ คือเกิดจากหนูนะครับกัดสายไฟชุด หลังทางด้านท้ายตรงนี้ขาด นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าขวาที่ไม่ติดนะครับก็คือหลอดขาด ทีนี้เมื่อไฟเลี้ยวติดแล้วนะครับแต่ไม่กระพริบ ก็คือเกิดจากตัว flasher หรือตัวรีเลย์ขาด นะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าท่านเจ้าของรถอยากจะได้รีเลย์หรือตัว flasher ของแท้ก็ต้องจ่ายค่าตัวแพงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพอใจกับมิตซูบ้าราคาแค่หลักสิบบาทนะครับก็จะใส่ได้ประมาณนี้นะครับ ไม่สามารถใส่เข้าไปสุดได้นะครับเพราะลักษณะขั้วเนี่ยมันมีเล็กแล้วมันมีใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของแท้เนี่ยนะครับ ดึงยางออกมาครับ ยางยางเนี่ยนะครับเขาจะมียางให้นะครับแล้วลักษณะของขั้ว นะลักษณะของขั้วเนี่ยเขาจะเป็นขนาดเดียวตลอด นะครับอ่าเอามาเทียบ
แล้วดูอยู่คนละด้านโดยขั้ว
เนี่ยนะแต่พอเป็นของเทียมนะครับคุณไม่ต้องขยับตามผมแล้วครับเห็นไหมลักษณะขั้วไม่เหมือนกันนะครับอ่า นั้นจริงๆแล้วบริษัทผู้ผลิตของของเทียมของเลียนแบบก็น่าจะทำให้เหมือนของแท้หน่อยนะครับ เวลาสวมลงไปก็จะได้ง่ายและเป็นมาตรฐาน นะครับ ก็ในการแก้ปัญหานะครับ HONDA SCOOPY i นะครับ รุ่นไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นั้นก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เป็นเรื่องแปลกนะครับที่หนูนะครับ จะชอบเข้ามาทำรังนะครับ ในรถออโตเมติก นะท่านก็ดูแลสถานที่อาคารบ้านเรือนของท่านให้สะอาดนะครับ ปราศจากเศษอาหารนะครับ นะมันทำความสะอาดรถ นะถ้าหนูมันเยอะก็อาจจะไปซื้อสเปรย์ฉีดกันหนูมาใส่ด้วยก็ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมวิดีโอคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ